สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวล่าสุดนะคะ ข่าวล่าสุดวันนี้เลยนะคะ สดสดร้อนร้อนนะคะ สดจากบ้านกกตูมนะคะ สภ.กกตูมนะคะ เมื่อกี้นะคะมีข่าวอัปเดตมาแล้วจากช่องพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะคะ ลุงพลนะคะ ป้าแต๋นนะคะ น้องโอมน้องน้ำมนต์นะคะได้เดินทางไปที่สภ.กกตูมแล้วนะคะ เพื่อไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ โดยน้องโอมน้องน้ำมนต์นะคะ เดินทางไปพร้อมกับลุงพลป้าแต๋นนะคะ ซึ่งนะคะตำรวจนะคะจะสอบถามนะคะ น้องโอมกับน้องน้ำมนต์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะคะ โดยตำรวจนะคะ อนุญาตให้ลุงพลป้าแต๋นแล้วก็ทนายนะคะ เข้าไปร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะได้เดินทางเข้าไปที่ห้องสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นแล้วก็น้องโอมน้องน้ำมนต์นะคะ โดยทนายโนปิตะนะคะ ได้เข้าไปร่วมรับฟังด้วยนะคะ